โยมแม่ก็เป็นคนชุมพล เออเป็นคนพนมดงรัก พนมดงรักมาที่นี่ไปกับเกือบสี่ร้อยโล พ่อๆก็ไปกรุงเทพ ขนาดจังหวัดเดียวกันก็ถือว่าไกลพอสมควร นะนี่คือปาลบนะบางสิ่งบางอย่างนะให้โยมได้ฟังถึงบุญเหตุในการสร้างพระธาตุเจดีย์ นะก็ดีใจที่ญาติโยมทุกท่านเนี่ยได้ มาร่วมสร้างบุญใหญ่ด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยเราจะหล่อที่โรงหล่อเลยก็ได้ แต่อาตมาเห็นว่าถ้าหล่อที่หล่อที่โรงหล่ออย่างเดียวเนี่ยจะได้บุญเฉพาะเจ้าภาพ แต่ถ้ามาหล่อที่นี่ด้วย ญาติโยมนะผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยก็ได้มาโอกาสได้สร้างบุญด้วย คนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทหรือใครไม่มีเงินก็ได้มาช่วยขนฟืนเอาฟืนมาเผา ได้มาเตรียมสถานที่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเหมือน กันนะเขาเรียกว่าวิยาวัจไมย นะในการขนขวายแสวงบุญก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบ นะอันนี้ก็เลยปรารภ บางสิ่งบางอย่างให้โยมได้ฟัง นะวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พอสมควรบางส่วนบางองค์บางท่านท่านก็ติดภารกิจมาไม่ได้ มีติดภารกิจกระทันหันก็มีอย่างหลวงพ่อสุริยันปรากฏว่าท่านจะมาแล้วปรากฏว่า มีเจ้าที่ทางกระทรวงมหาดไทยจะมาหาท่านเรื่องของการขอความสงเคราะห์เรื่องทุกอย่าง นะท่านก็เพิ่งโทรมาว่ามาไม่ได้ หลวงตาสมหมายก็ดีหลวงปู่ หลวงปู่จือนะท่านก็ปรากฏว่าท่านไม่สบายนะจะออกมาแล้วปรากฏว่าหน้ามืด
พี่คะ พี่คะ พี่
นะก็นี่แจ้งให้ทราบแต่ที่ยังมาเป็นประธานก็มีหลวงปู่หนูอินหลวงปู่นง
พี่พี่มีซอง
หลวงปู่สุข หลวงปู่ประเสริฐท่านก็ยังอยู่นะร่วมงานอยู่อันนี้ก็ชี้แจงให้โยมทั้งหลายได้ทราบทราบ นะส่วนท่านใดที่จะร่วมบุญก็สามารถแจ้งความจำนงได้นะ ที่กอง บริการนะคนละห้าบาทสิบบาทก็ตามเจตนาของท่าน
โอ้เราไม่ได้เอาขาตั้งมาเลยนะอยู่บนรถอ่ะ
อันนี้ก็ได้ปรารภให้ฟังนะขอ อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งนะขอเจริญท่านอาจารย์มหาทองทัศน์
ฮะ
ครับผม
ปรารภ เรื่องต่อไป
ขอบคุณท่านอาจารย์บัวพันธ์เป็นอย่างสูงครับ ท่านมาอยู่ที่โดยครูบาอาจารย์ให้มาตั้งสองสี่ห้าห้าถึงบัดนี้ก็เป็นเก้าปีสิบปี
ถือมาอยู่บนรถไง
อาญาติโยมเริ่มบางตา พระพาเจ้าขาพัดไปทางทิศตะวันออก
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวชาไปเอาที่รถ